ตามสูตรที่เฮ็ดมาเนาะ โอ้บิน โอ้บิน
เพราะว่าวังตอนที่เขามาแรกๆมันอันนี้
แต่ว่าว่างบ่ได้เด้ อุ้ย
มีสองตัว
ฮะ เฮ้ยเว้าไปตัวเดียวตัวน้อยๆ
ครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ สไตล์ครัวคุณอะไรนะช่อง YouTube ชื่ออะไรนะ <laughs> คู่ควย ครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็มาอีกหนึ่งคู่นะครับวันนี้สมาชิกเพิ่มนะครับ
วันนี้ฟูลทีม
คู่ทีม นี่เลยทีเด็ดครับ
เนี่ย เงียบให้ยังล่ะ
เอานี่อีกอยู่ อันนี้ทีเด็ดทีเด็ดมากเลยครับตัวนี้
เอาละครับท่านผู้ชม มา
กระโดดไส้บ่บัดนี้
โอ้โหตอนนี้ครับเอาแล้วครับกระโดดใส่ตึ้งครับ
เนี่ยไปใส่ลูก
เดี๋ยวเลย นะครับได้แล้วครับ
ได้แล้วบ่เอาอีกหนึ่งแต้ม โอ้ตัวน้อยตัวเก่า โอ้ยติดข้าง เพราะว่าปลาเป็นอย่าง เป็นบาทปล่อยปล่อยปล่อย
กระนุย คอยดึงนะ
วันนี้ก็จะมีเมนูต้มกับย่างครับ จากเชฟนุ นี่ หน้าเนียนจริงเลยวะ ดูในกล้องเลย
มึงอย่าพูดมาก
ปลาก่อนเนาะเอาจัดลงไป
อย่าเพิ่งคนนะครับ
ใช่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ครับเห็นเขาบอกมา
อ๋อ
ไม่ได้นึก
อย่าคาวเหรอ
เพราะว่าอย่างนั้นนะครับ
กินได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เรายังดิ้นอยู่
มันเป็นสิวะ
ยังเหลือครับยังเหลือ
นี่ละ
พี่จะถ่ายนี่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เนาะ
ยังสิเดียวเหรอ
กระนุย
ครับวันนี้ก็วันหยุดเนาะนัดกันมายังเหลือทีมงานอีกหนึ่งนอครับยังไม่ทันได้มาสงสัยยังทันได้ตื่น นี่ดูตัวนั้น
ขนุย
ให้กอดแขนซื้อแต่ว่าให้ถูเด้
เฮ้ยไอ้หนู ทำอะไรอ่ะ เอ็งทำอะไรเมียฉัน ฮะ เฮ้ย เอ็งทำอะไร
แต่มึงสิมาถูคือจังบักโกโก้ถูแบบเพื่อนพี่ไอ้บ่เอาเลย
เฮ้ย
โอ้กันย้อนเพื่อนอยากขึ้นมา
เฮ้ย
อยากเด้าฉันละสิคุณน่ะ อยากเด้าฉันใช่ไหม
เฮ้ย
One hour later.
กินอิ่มแล้วก็อยากฉี่ บ่เหลือกูเหรอ แม่งยืนพร้อม เสร็จแล้วครับต้มปลา บู ฝีมือจากเชฟนุ แน่นอน ชิมก่อนบัดนี้ มื้อนี้มาแนวแบบ
เอาบักไม้ไปใส่
พ่อครัว
ว่านบักไม้ไปใส่
พูนยืนซีดเบ็ดอยู่
เอาสิ
ปลามันสดไง
ก้านพริก
เออระวังติดคอนะเว้ย
เหี้ยทำไมเท้ากูเหลือแค่นี้
หนีที่ลูก
ใส่ผิดอันไป
จับแล้วก็มากินของหมดเลย
ไป
โอ้ยพอดี
เหลือด้วยล่ะ
ผมก็กินแล้ว เออกินแล้ว
ซาจงไว้ให้ มานนกินแล้ว
สวยว่ว่างเนาะอย่างนั้นว่างเนาะ
กำลังสิบอกเขาปากแล้วเนี่ย
งับงับงับเลย
โอ้ไทยป่ะท่าน
คือดูหัน
ดูไซนี้ไม่ต้องเอามือไทยด้วย
มันใหญ่โพดนั่น อุ้ยกูน่ะ
เฮ้ย เอาไปต้มมันจะเสียบป่ะ
ไม่คอยดึงนะมึงนะ
ย่างย่าง
มันตืดตืดบ้าไหม
มันก็ดึงขึ้นมาได้
กูเรียก
กูมันใหญ่
โอ้ตัวงามเลยตัวนี้
หลุดแล้ว
หนึ่งอะ
จะย่างเลย
บู
มึงมาเบิ้งเนี่ยมึงเบิ้งปลายักษ์เนี่ยตัวบักไง
ตัวนั่นละตัวแรกที่หลุดละ
นั่นบอก
เออ
กำตัวแรกที่จะ
โคตรใหญ่เลยนี่
ถ่ายบ่ถ่ายบ่
ปล่อย
ห่วย
ปล่อยตกไหม
เอาเลยเอาเลยเอา
ว่ามันเห่าแล้ว
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเขาไทยเดี๋ยวไปขอปากดู
นี่บักคักเลย
ตัวนี้ประมาณ
2 โล
200กว่า
2 โลเนี่ย2 โลกว่ากับ3 โล
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาไปถ่ายรูป
อาทิตย์จัดเองต้ม
แล่เนื้อ
เดี๋ยวมันต้องที่
จิ้มจุ่ม
กินผู้เดียวเห็นจะก่อยนั่งเบิ่ง
แม่น
เออว่ะเออทำเอา
คุ้นคักดิหัวดิ
ปลาลาดพริกนะ
เอายกขึ้นยกขึ้นท
ผมเรียกให้ตัวใหญ่เลยเดี๋ยว
อัน2 โล โลกลัวบ่ถึงสองดอก
2 โลไอ้
บ่
2 โลขึ้นเลยนะ
ำอุ้ยใหญ่โพดเออบักอ้วนก็บักอ้วนเอาออกมาอีก
จวด
ใหญ่แฮง
จวดเริ่มถ่ายรูปกันบ่นี่